สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีเมษค่ะในช่วงของเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2565 การเงินก็ปังนะคะการงานก็มีความมั่นคงและโดดเด่นมากๆค่ะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ ขอแจ้งให้ท่านผู้ชมได้รับทราบด้วยนะคะในวันที่ 18 กันยายนที่จะถึงนี้นะคะเวลาประมาณ 1 ทุ่มค่ะจิราก็จะมีการไลฟ์สดนะคะถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีปัญหาอยากจะถามอะไรนะคะก็สามารถโทรเข้ามาถามในรายการได้เลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามในตรงจุดนี้ท่านผู้ชมจะต้องทราบนะคะว่าท่านอยู่ที่ลัคนาราศีอะไรแต่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดไม่ทราบก็ไม่เป็นไรค่ะก็โทรเข้ามาถามแล้วก็พูดคุยในเรื่องของปัญหาก็ได้ค่ะบางท่านนะคะมีปัญหาแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปพูดคุยกับใครพูดคุยกับใครเขาก็ไม่เข้าใจมาคุยกับจิรานะคะแล้วก็มาหาทางออกร่วมกันนะคะ แต่ถ้าท่านใดนะคะไม่ทราบว่าท่านอยู่ที่ลัคนาราศีอะไรก็อย่าลืมค่ะส่งวันที่เดือนปีพศ และเวลาเกิดที่แน่นอนมาให้จิรานะคะก็จะผูกดวงให้กับท่านค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเราก็เข้าไปในเนื้อหาสาระเลยนะคะอันดับแรกเราก็มาดูที่การงานของท่านนะคะที่พบการงานของท่านนั้นนะคะมีดาวพระเสาร์ดวงนี้ค่ะเป็นดาวประจำเรือนการงานแล้วดาวดวงนี้นะคะตั้งแต่วันที่5ธันวาคมปี63แล้วนะคะเขาโคจรมาได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆนะคะเขาเรียกว่าตำแหน่งเกษตราธิบดีมีความมั่นคงท่านจะทำอะไรก็จะมีความมั่นคงนะคะในเรื่องของการงานของท่านท่านจับอะไรก็ดีทำอะไรก็มีความมั่นคงแต่การงานของชาวลัคนาราศีเมษนะคะมักจะเป็นงานที่ใหญ่ๆเป็นโปรเจกต์ระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควรถ้าบางท่านนะคะที่มีดวงเกี่ยวกับการลงทุนระยะสั้นๆนั้นนะคะก็จะไม่เหมาะสมท่านจะต้องลงทุนในลักษณะระยะเวลายาวๆนะคะก็จะส่งผลดีให้กับท่านค่ะและในตรงจุดนี้นะคะเมื่อดาวการงานโคจรมาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและเขาจะอยู่ตรงจุดนี้ไปจนถึงประมาณต้นปี 66 เขาถึงจะโคจรออกนะคะแต่อย่างไรก็ตามหลังจากปี 66 ที่เขาโคจรออกนะคะอย่าลืมเขาเข้าอยู่ในภพโชคลาภของท่านเพราะฉะนั้นงานในช่วงระยะเวลานี้นะคะอาจจะเหนื่อยอาจจะเครียดอาจจะลำบากอาจจะท้อแท้ในบางครั้งที่ท่านทำขอให้อดทนค่ะขอให้สู้ๆค่ะอย่าลืมนะคะงานณวันนี้จะส่งผลดีให้กับท่านในวันข้างหน้านั่นเองนะคะและในช่วงระยะเวลาของเดือนกันยายนนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีดาวพระเกตเข้ามาเสริมกับดาวการงานของท่านด้วยเพราะฉะนั้นนะคะบางท่านในช่วงระยะเวลานี้อาจจะเกิดความเครียดอาจจะเกิดความวิตกกังวลอาจจะมีความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะคะเพราะดาวการงานของท่านโคจรถอยหลังนั่นเองดังนั้นค่ะเมื่อท่านทราบนะคะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรพยายามนะคะขจัดปัญหาตรงจุดนั้นออกให้ได้ทำใจให้รู้สึกสบายๆยอมรับในสิ่งที่เป็นปัจจุบันแล้วหาสาเหตุนะคะว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็แก้ให้ตรงจุดค่ะทุกสิ่งทุกอย่างจะจบนะคะเพราะฉะนั้นการงานของท่านอย่าลืมนะคะได้ตำแหน่งที่เด่นดีเพียงแต่ว่าท่านจะต้องมีความอดทนมุมานะนั่นเอง ถึงแม้ว่าปัญหาจะเข้ามาเยอะปัญหามีมาให้เราแก้ ไม่ใช่ปัญหามีมาให้เราเครียดและก็วิตกกังวลนะคะ ดังนั้นค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษอย่าลืมนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ สิ่งไหนที่ไม่สบายใจขจัดออกไปค่ะ แล้วก็เริ่มต้นคิดใหม่ทำใหม่เลยนะคะ ส่วนถ้าท่านใดในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ที่ยังไม่มีงานทำนะคะ ก็พยายามนะคะไปสมัครงานค่ะ เพราะงานของท่านนะคะ จะต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมากเลย พยายามสมัครงานหลาย ๆ ที่นะคะ แล้วท่านก็จะประสบความสำเร็จเองนะคะ เมื่อการงานดี ถึงแม้ว่าช่วงนี้อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงทำให้หงุดหงิดบ้าง แต่ก็ไม่เสียหายอะไรนะคะ เราก็มาดูในเรื่องของการเงินเลยค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ ดาวเกี่ยวกับการเงินของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เดินไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีมาตลอดนะคะ และในช่วงระยะเวลานี้เขาก็โคจรไปอยู่ในภพปุตตะถือว่าได้ตำแหน่งที่ดีมากๆ นอกจากว่าท่านจะได้เงินจากงานประจำหรือท่านอาจจะได้เงินจากธุรกิจการงานของท่าน แต่อย่างไรก็ตามในตรงจุดนี้ท่านก็มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภในเรื่องของการเงินแบบฟลุกๆนั่นเองนะคะ ท่านใดนะคะที่มีเกณฑ์การลงทุนระยะสั้นๆ ก็เป็นไปในทางที่ดี หรือการลงทุนระยะยาวๆ ก็เป็นไปในทางที่ดีเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้จะเห็นว่าการเงินของท่านมีเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย มีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ถึงมีการเงินเข้ามาแต่ท่านก็มีรายจ่ายออกไปเช่นเดียวกันค่ะ ก็หมายความว่าชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ขยันหาเงินมากๆค่ะ ก็อาจจะให้ของขวัญเป็นรางวัลชีวิตแก่ตัวเอง ก็อาจจะจับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่ตัวเองรัก ในสิ่งที่ตัวเองชอบก็เป็นไปได้ แต่ก็พึงระวังบริหารให้ดีๆนะคะ ก็อาจจะมีการเงินที่ออกไปอย่างที่ท่านไม่ได้ตั้งอกตั้งใจหรือเป็นรายจ่ายที่เข้ามาแบบกระทันหัน ไม่ใช่เป็นรายจ่ายประจำนั่นเองนะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีเมษมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาว ที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะ ตรงจุดนี้ไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งเลย ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ